ไปเลยป้า นี่ตามไม่ สามคนอ่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
อ๋อนี่เป็นวัดแรกนะครับ เรามาทัวร์
วัดแรกเรามา
9 วัดกัน
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทานอาหารนะคะ เพราะว่าหิวมาก
ต่อไปเราจะไปวัดไอ้วรวิอะไรนะวัดพนัญ
บึงบรเพชร
วัดไปแล้วพาไปวัดพนัญเชิง
โอเคพนัญเชิงก่อน
แล้วก็วัดท่าการล้อนะคะ
โอเค
ท่าการล้อทำไมไม่ไปเนี่ย ก็มันก็ติดกันไงมันเป็นสามวัดเข้ากัน